นั่นนั่นนั่นปีนทองนี่นะครับ
อุ้ยปลานอกน้ำ
ครับมันเหย้าคน
พี่ไหนเจ้าส่วนบ่ได้บ่จังสิมันแล่นหนีบ่ฮะ
ตักแหวางปั๊บ
เนาะเอาแหกวดยืดไปก็สิถือดีเนาะ เบิ่งบ่สิจับให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งสิจับเอามือจับเอาพี่น้อง อู้ยพุ่นน่ะใส่ตะกร้าทีละ2ทีละ3ครับพี่น้องแหมือก็จับ2 3ตัวเอาอันนี้ก็ใส่มือยิงเอาจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
จับปลาสองมือ
เอามือยืดเอาได้พี่น้องนี่เอามือยืดเอา โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนเอาจับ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 เอานี่แหละครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาง่ายๆจังซี่ละอู้ยสอดทางพุ่นก็มีเอา
โอ้ไปเงี้ย
เอา 2 3 4พี่น้องพี่น้อง โอ้ยโอ้ยปรากฏป้าเอาปรากฏว่าสั่นว่า
เอาดึกตีนยัง
เอา เอ้ยบ่ถึก หลุดมือหลุดมือ เอา ปาดตัว เอาง่ายเอาง่ายขนาดพี่น้องพี่นะ เอา ย่านมื่นกับพ่อพันกัน ดีแล้วครับ มึงเอา ลอยเต็มน้ำอยู่ครับพี่น้อง มันหน่อยเด้อมือเฮืองหรอคุณนะเอา คุณนะครับส่วนเอาก็มีครับส่วนเอาก็มี ทึ่งส่วนทึ่ง จับมือเปล่าครับจับเอา นะครับ
นี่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 มันนี่นี่
ฮะ
ตับตับ
ไม่ยัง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  เจ็บเรียบร้อยครับปรากฏครับพี่น้อง ง่ายง่ายง่าย <laughs> คนน่ะเพิ่นพากันเหลียวเบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ดจังได๋ว่าซั่นว่า <laughs> เอาเดี๋ยวขอย่างจักหน่อยพี่น้องมื่นมื่น มื่นแฮง นี่แหละครับ ไปเบิ่งทางพี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันทางสูงๆพี่ เฮ้อ ใส่ล่ะมีฮอดปลาหลาด เอาระวังนะปลากอันนั้นปลากระแยงลูกปลากระแยงปลากดมันสิปักมือ บ่ได้ไปไสมาไสล่ะพี่น้องวนอยู่แถวๆนี้แหละว่าเนาะนั่นได้อีกแล้วนั่นปลากด ได้อีกแล้ว เอานี่ตัวนี้มันนี่ครับข้างหน้านี่มันง่อมเมื่อกี้นี่
นี่นี่นี่ ยัง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆสิล่ะครับ <laughs> บ่ยากดอกว่าซั่นว่า เอาทางนี้ก็เอาจับเอาง่ายๆ
เอา เอาละ
เอา มาเอา ระวังมือนะลูก
ระวังระวัง
ระวังลื่นระวังลื่นอุ้ยแป๊บเดียวสิเต็มคูแล้ว เอา ไม่ได้เอายากเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นเอาปลากัน สะอ่อนมาพี่น้อง เอาง่ายเอาอันนี้ครับ สุดยอดในการเอาปลาเลย นี่ครับ เต็มเบิดครับพี่น้องพุ่นนะ อ๋อ พุ่นนี่แม่นี่แม่ว่าซั่นว่าทางพุ่น <laughs> สี่แล้ว เออ แต่ละคนเจ้าจังไดล่ะพี่น้อง เอาละครับคำๆมา นี่แหละครับเอาง่ายๆครับนี่ครับยืดยิ่งจึ๊บได้บ่ทางพุ่น หลุดมือบ่ เอา แต่ละคนครับวิธีการเอา โอ้ยสวรรค์นะพี่น้องเด้อนี่ครับ ป่างอมครับมหกรรมเอาป่างอมครับ บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์นะครับพี่น้องสุดยอด